ถ้าให้ตอบเลยนี่ว่าส่วนตัวว่าไม่จริง เพราะว่าจักรวรรดิโรมันอ่ะมันแค่เขาเรียกอะไรนะแค่หายไปแค่ส่วนหนึ่งในปี 476 เฉยๆและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 476อ่ะมันไม่ได้เป็นการล่มสลายอย่างแท้จริง ถ้าให้สรุปเหตุการณ์คร่าวๆก็คือในช่วงนั้นอ่ะมันช่วงปลายสมัยจักรวรรดิโรมันตะวันตกอ่ะมันจะมีการแบบรัฐประหารชิงบัลลังก์กันแบบว่าบ่อยครั้งเอาง่ายๆคือจักรพรรดิในยุคนั้นอ่ะแทบไม่มีใครตายดีเลยพูดง่ายๆคือต้องโดนแบบว่าลอบสังหารชิงบัลลังก์กันตลอด แล้วทีนี้ในยุคนั้นก็มันก็จะมีแบบพวกขุนพลเชื้อสายเยอรมันหลายคนที่บางทีก็แบบมาทำตัวเป็นหุ่นเชิดหุ่น ชักหุ่นจักรพรรดิบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แต่พวกนี้ก็คือเป็นคนที่อยู่ในระบบของโรมันไม่ใช่เป็นคนนอก ไม่ใช่เป็นคนเถื่อนจากภายนอกที่เข้ามานะ เป็นคนที่แบบคุ้นเคยดีกับระบบทหารอะไรโรมันอยู่แล้ว แล้วพอในปี 476 เนี้ยจักรพรรดิองค์สุดท้ายที่เรารู้กันก็คือออกุสตูลุสโรมิลุสซึ่งตัวออกุสตูลุสโรมิลุสเองเนี่ยก็เป็นหุ่นเชิดให้พ่อของตัวเองเหมือนกัน พ่อของตัวเองก็คือไปยึดบัลลังก์มาจากจักรพรรดิองค์ก่อนคือจูเลียสเนปอส แล้วทีนี้เหมือน พอยึดบัลลังก์มามันไม่ใช่ว่ามีทุกคนจะชอบ แล้วหนึ่งในคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบจักรพรรดิองค์ใหม่แล้วก็พ่อที่เป็นหุ่นเชิดเนี่ยก็คือเป็นขุนพลเยอรมันชื่อว่าโอโดอาเซอร์ก็บางทีก็แบบมีการติดต่อกับฝั่งจักรพรรดิตะวันออกในคอนสแตนติโนเปิลบ้างทำให้สุดท้ายแล้วจักรพรรดิตะวันออกก็ไม่ได้มองว่าจักรพรรดิตะวันตก องค์เนี้ย มีความชอบธรรมเหมือนกัน แล้วก็มีการแบบเขาเรียกไงไฟเขียวก็ได้จะบอกว่าเป็นไฟเขียวบอกว่าไม่ชัดเจนมากให้โอโดอาเซอร์บอกว่า จัดก็คือโค่นไอเนี่ยลงจากบัลลังก์เลยคืนตำแหน่งบัลลังก์จักรพรรดิอะให้จักรพรรดิคนอ่อนคือจูเลียสเนปอสสุดท้ายโอโดอาเซอร์ก็เลยบอกว่าก่อกบฏแล้วก็รัฐประหารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันเป็นการรัฐประหารจริงๆไม่ใช่เป็นการแบบว่าบุกปล้นทำลายเมืองเผาเมืองอะไรมันคือการรัฐประหารแล้วก็ ปลดจักรพรรดิลงเสร็จแล้วตัวจักรพรรดิโรมิลุสออกุสตูลุสเองเนี่ยก็โดนส่งเนรเทศไปอยู่ชนบทห่างไกลส่วนตัวพ่อที่เป็นหุ่นเชิดก็โดนประหาร แต่ทีเนี้ยสิ่งที่โอโดอาเคอร์ทำก็คือโอโดอาเคอร์ได้ส่งตาประจำ ราชสำนักตะวันตกอะส่งไปให้ฝั่งราชสำนักในคอนสแตนติโนเปิลแทนพูดง่ายก็คือเหมือนเป็นการสื่อว่าวันนี้คือจักรพรรดิตะวันออกอะจะเป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิโรมันทั้งสองฝ่ายแล้วเราจะไม่มีการแบ่งแยกตะวันตกตะวันออกอีกต่อไปมีเพียงแบบจักรพรรดิหนึ่งเดียวในคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้แต่พอหลังจากนั้นมันก็จะมีการชิงบัลลังก์กันอีกหลายต่อแหละแต่คือตัวจักรวรรดิตะวันออกคือตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่มีอีกแล้วถ้านับเหตุการณ์ล่มสลายของจักรวรรดิโรมันอีกครั้งหนึ่งถ้าลองนึกดูดีๆอ่ะสงครามครูเสดในปี 1204 ก็อาจจะนับได้ว่าเป็นการล่มสลายแบบล่มสลายในแง่ที่แบบนึกออกไหมเมืองโดนยึดโดนปล้นและจักรวรรดิแตกสลายอย่างเงี้ยอาจจะนับได้เหมือนกัน เพราะว่าในตอนที่พวกครูเสดอ่ะเข้ามาตีกรุงคอนสแตนติโนเปิลอะไรอย่างเงี้ยมีเหตุการณ์ที่แบบชิงบัลลังก์กันระหว่างจักรพรรดิ ไบแซนไทน์จักรวรรดิโรมันตะวันออกกันอยู่ แล้วทีนี้พวกครูเสดก็เลยถือหางฝั่งหนึ่งไว้แต่สุดท้ายแล้วก็แบบแล้วก็ตีเมืองคอนสแตนติโนเปิลจนแตกสุดท้ายก็ไม่ได้คืนบัลลังก์ให้จักรพรรดิที่แบบว่ามีปัญหากันอะไรอย่างนี้แล้วก็ตั้งอาณาจักรของนักรบครูเสดในดินแดนของ จักรวรรดิโรมันตะวันออกกันเองกรุงคอนสแตนติโนเปิลก็คือจากที่เคยเป็นของโรมันก็กลายเป็น อยู่ในมือของนักรบครูเสดแล้วพอจักรวรรดิที่ศูนย์กลางมัน เขาเรียกศูนย์กลางมันล่มสลายลงอะอำนาจส่วนกลางหายไปพวกหัวเมืองต่างๆนั้นก็คือแตกกลายเป็นแบบนครรัฐเล็กๆน้อยๆกันที่แบบว่าแย่งชิงกันอำนาจกันเองในภายหลังอะไรเงี้ยคือมันไม่มีอำนาจส่วนกลางแล้วกลายเป็นหัวเมืองแยกกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นกลายเป็น Battle Royale เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์นี้อาจจะนับได้เหมือนกันว่าเป็นการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันครั้งแรกแบบจริงๆแล้วทีนี้ปีสุดท้ายจริงๆปีที่แบบว่านี่คิดว่าไม่น่ามีใครเถียงแล้วนะว่าจะเป็นปีที่ล่มสลายของจักรวรรดิโรมันจริงๆก็คือปี 1453 เป็นปีที่ออตโตมัน ได้ยกพลมายึดล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิลแล้วก็ตีกรุงจนแตกสำเร็จสุลต่านออตโตมันอ่ะความจริงก็อยากเคลมตำแหน่งจักรพรรดิโรมันเป็นของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าดินแดนในดินแดนออตโตมันมันก็จะมีแบบพวกคนต่างชาติเยอะคนกรีกคนโรมันอะไรหมายถึงว่ากรีกไบแซนไทน์อ่ะหรือไม่ก็โรมันเรียกเหมือนกันทีนี้ในการยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี้ยคือในช่วงเวลานั้นอาณาจักรโรมันตะวันออกเหลือดินแดนแค่เพียงแค่รอบๆกรุงคอนสแตนติโนเปิลเท่านั้นหรือไม่อาจจะมีดินแดนเล็กๆในแบบแถบในกรีซบ้างอะไรเงี้ยแบบทางใต้ของกรีซบ้างแบบแต่เป็นดินแดนที่แบบว่าเล็กมากๆกระจัดกระจายกันอะไรเงี้ยแต่โดยหลักคือกรุงรอบกรุงคอนสแตนติโนเปิลพูดง่ายคือสถานะตอนนี้แทบไม่ต่างกับนครรัฐเล็กๆแห่งหนึ่งแล้วแต่ว่าทีนี้พอพวกออตโตมันยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้ก็ ไม่มีใครมาเป็นตำแหน่งจักรพรรดิโรมันอีกแล้ว อีกเลยยกเว้นแต่ว่าตอนหลังจากนี้ก็คือจะเป็นการเคลมกันแล้วล้วนๆอย่างเช่นทั้งสุลต่านออตโตมันก็จะเคลมเป็นจักรพรรดิโรมันบ้างฝั่งอื่นอย่างเช่นฝั่งรัสเซียอะไรก็จะมาเคลมกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วคือตำแหน่งนี้จริงๆแล้วก็คือสิ้นสุดณจุดนี้แล้วตัวจักรวรรดิก็คือหมดไปแล้วไม่มีการรื้อฟื้นกลับมาได้อีกคือมันอาจจะมีดินแดนไบแซนไทน์ที่เหลืออยู่บ้าง ในตามแบบว่าพื้นที่แบบมันมีนะในแบบที่เป็นดินแดนเล็กๆในคาบสมุทรไครเมียบ้างในกรีซบ้างเลยซึ่งสุดท้ายออตโตมันก็ใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะยึดดินแดนพวกนี้ได้แต่ตอนนั้นก็คือไม่มีจักรพรรดิอะไรแล้ว กลายเป็นแค่หัวเมืองอิสระถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือจักรวรรดิโรมันล่มสลายลงในปี 1453 พูดง่ายคือมันล่มสลายอยู่ในเพียงแค่500กว่าปีที่ผ่านมานี่เองครับ